ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ วันที่สามสิบเอ็ดคงเจอกันอีกครับที่ตลาดน้ำบาง
สนามตลาดน้ำบางสาม
ใช่
นะครับอย่าลืมนะครับรางวัลที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทสำหรับสองรุ่นเลยก็คือหกห้าศูนย์กับหกห้าศูนย์ที่สองห้าพันบาทสองห้าพันบาทนะครับแล้วก็รุ่นอื่นเดี๋ยวประกาศตามหลังอีกที
คู่นี้ก็เป็นคู่สุดท้ายของสนามนะคะเอฟซี
ใช่เดี๋ยวผมจะลงเฟซอีกทีว่า จะเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวให้ดีเจไก่ลงนะ
ได้ครับ
ลงลงเองลงเองใช่ไหม
ช่วยกัน แต่วันนี้ดีเจไก่ที่ได้ช่างลานบอกไม่ได้มาวันนี้
ใช่ พอดีตกลงมาทางนู้นไว้ก่อน
อ๋อใช่
นะครับ ทางนี้ลีลีลาลาไม่ยอมลงกำหนดดีเจไก่รับงานก่อน
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันผมจะลงกำหนดนี่ผมไม่มั่นใจ เอาไป ไปเอง
ที่แน่นอนตอนนี้ครับ
ต่อแล้ว
ช่างวัดได้ที่หนึ่งไปแล้วช่างหนวดได้ที่สอง อันนี้เครื่องเรือครับอันนี้เป็นเครื่องเรือเลย เครื่องเรือโดยเฉพาะ
ก็ ใช่ บอกแล้วเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ไม่แน่นอน
อ่า
สถานการณ์มันสามารถพลิกมาพลิกไปได้
นี่เลยที่เขาว่ากันว่าเองคนนี้
ไอเอกที่ความดาวไม่อยู่ในสายตาเลยนะ
อ่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยวันนี้
อ่าธรรมดาเอกไม่อยู่ในสายตาเลย
มวยรองขึ้นเฉยเลยวันนี้
แต่พอเอาจริงๆไอ้หามันลุกลุกขึ้นมาคนย้ายกี่ทีได้
อ่า
เราไม่อยู่เรื่องดวงครับอยู่เรื่องฝีมือ
อ๋อ
ต้องยอมรับเลยฝีมือแต่ละคนนี่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ
ได้
อยู่ที่เครื่องชนนั่นเองว่าทันกันหรือไม่ทันเท่านั้นแหละ ส่วนใจผมเชื่อว่าเกินร้อยทุกคน แต่ที่เกียบสดชื่นคือวันนี้เอาแค่รอบเดียวเจ๊งเลย
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ได้
นะครับ
อ๋อ นี่ก็ไปเตะปากเบียร์เขา กินเบียร์กันเลย เฮ้ยเตรียมตัวดีสามสิบเอ็ดด้วยบอกพวกพี่มึงกันอ่า
เตรียมเตรียมไปเยอะๆเบียร์นะ
อ่า เอ้า รอบนี้รอบสุดท้ายสำหรับวันนี้ให้แก้ตัว
คนคนไปตรงนั้นบอกตรงนั้นไม่มีอะไรหรือเปล่า ลมมันเป็นช่องลมหรือไง มันเร็ว มันเร็วความเร็วกำลังได้เลยตรงนั้น อ่ะเขาจะเอาเลย เอาแล้วครับลูกนี้ลูกสุดท้า